สเตตัสถืกถิ่มนะครับผม ของอ้ายบอย พนมไพรเนาะครับเนาะ อ้ายบอย พนมไพรเพิ่นทักมาทางเฟซบุ๊ก เพิ่นบอกว่าอ้ายเป็นช่างภาพเด้อว่าซั่น อ้ายเป็นตากล้องนะครับ อยากมีเพลงเป็นของเจ้าของว่าซั่น อยากมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของลองเบิ่งว่าซั่น ซึ่งให้โจทย์มาสองคำนะครับของอ้ายบอย ผมจำได้ว่ามีคำว่าอกหักจากเฟซบุ๊กนะครับ อกหักกับเฟซบุ๊กนะครับ ผมเขียนตีตรงตามโจทย์เลยนะครับ อกหักก็คือต้องถืกถิ่มแม่นบ่ครับ ส่วนเฟซบุ๊กนี่ก็คือสเตตัสครับ เพราะว่าเฟซบุ๊กมันคู่กับการโพสต์สเตตัสอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นสเตตัสถืกถิ่ม อ้ายบอยลาวเน้นอารมณ์ทางด้านความเศร้านะครับ เหมือนประมาณกลั่นกรองออกมาว่าอ้ายนี่ทุกข์แฮงหลาย เจ้าคือสิยิ้มเนาะเห็นสเตตัสอ้าย แต่ว่าอ้ายนี่มันเจ็บฮอมสิตายแล้วว่าซั่น ก็เลยกลายมาเป็นเพลงสเตตัสถืกถิ่มครับผม
สเตตัสของคนถืกถิ่ม น้องอ่านแล้วยิ้มแต่อ้ายนั่งไห้ เจ็บแท้น้อหัวใจผู้ฮ้ายพ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวัง อ้ายน้ำตาพังเห็นน้องฮักเขา คือสิลืมแล้วน้อฮักเฮา ที่เจ้าบ่อยากจำ